นายมาร์ค กูดดิ้ง ว่าที่เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเปิดเผยว่า กว่าหนึ่งปีที่สหราชอาณาจักรให้ทุนสนับสนุนการพัฒนาวัคซีนแอสตราเซเนกา โดยยึดหลักว่าวัคซีนนี้จะต้องแจกจ่ายให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกในราคาทุนโดยไม่หากำไร จึงจะมีการบริจาควัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับทั่วโลกจำนวน เก้า ล้านโดส เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจำนวนนี้ ห้า ล้านโดสจะบริจาคเข้าโครงการโคแวคส่วนอีก สี่ ล้านโดสแบ่งบริจาคโดยตรงให้กับประเทศต่างๆ โดยจะบริจาคให้กับประเทศไทยจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดส ซึ่งคาดว่าจะส่งให้กับประเทศไทยได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
และเนื่องจากโครงการวัคซีนในสหราชอาณาจักรประสบความสำเร็จอย่างมาก ขณะนี้เราจึงมีวัคซีนพอที่จะส่งต่อให้กับประเทศอื่นๆ เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างไทยและสหราชอาณาจักร ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่จะได้รับบริจาควัคซีนเหล่านี้ ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการระบาดอย่างสาหัสเช่นนี้ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าสหราชอาณาจักรจะอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอ
ด้านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนแสดงความขอบคุณรัฐบาลสหราชอาณาจักรในนามของประชาชนชาวไทยสำหรับการบริจาควัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของ ออกฟอร์ด แอสตราเซเนกา ให้ประเทศไทยจำนวนดังกล่าว โดยวัคซีนจะได้รับการจัดส่งไปยังประเทศไทยเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนไทยในเร็ววันนี้ ทั้งนี้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในมิตรประเทศที่สหราชอาณาจักรบริจาควัคซีนดังกล่าวให้โดยตรง สะท้อนถึงมิตรภาพและสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองราชอาณาจักรและความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในสาขาสาธารณสุขที่เอื้อประโยชน์สู่ประชาชนและมนุษยชาติโดยตรง จุฑามาศรักษาพันธ์ รายงาน